สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งนะจ๊ะเด้อ พี่น้องคะ เติมน้ำมันเครื่องบินมาอีกแล้ว บอกว่าให้เซาเติม เซาเติมมานะ โอ้ย เคียงน้อยๆ เนาะ ก็ใส่ก็หลายติ บ่แม่นดอกพี่น้อง แต่สิว่าใส่หลายก็บ่ถูกต้องเด้ อัน ก็เอาไว้เล่นก่อสร้าง ก็บ่ได้เอามาไว้เล่นดินว่าติ ว่านะ เออ เอา ไปเย้ยซอย ไปเย้ยซอย มีไปเย้ยซอยอยู่ดอกค่ะ โอ้ย เป็นจังได ข้างบนลมเย็นดีไหม โอ้ย บอกว่าให้เติมน้ำมันคือเขา คือเขา เดี๋ยวค่อยดูป๋าแกจะทำไง เบาๆ เบาๆ นิ่มๆ นิ่มๆ ป๋าแซวแต่เรื่องน้ำมันเพิ่น อันงวดก่อนป๋าละว่าอยู่ว่า โอ้ย คันนี้เติมน้ำมันผิดบ่น้อ มันว่า อันเที่ยวก่อนบ่เป็นหยัง เที่ยวนี้มานี่ โอ้ย ล้อลอยเลยค่ะทุกคนค่ะ นั่นนะ โอ้ย จะพักเที่ยงแล้วค่ะ ได้เวลาพักเที่ยงแล้ว ได้เวลากินข้าว เออ อย่า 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 อย่า
ฮอดพุ้นเลย
เออ
ฮอดพี่เลย
โอ้โห
จักสิเชื่อผู้ใด
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
เฮาตามใจเฮาอะ
อ่ะ ตามใจเฮา ความสูงน่าจะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยตรงดินนี้นะ หรืออาจจะสูงขึ้นอีกนิดนึงเนาะ อีกสัก 20 เซน 30 เซนประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็ต้องขึ้นกองอีกนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นที่ไว้กลับรถ กลับรถเดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะคะ ก็จะต้องใส่อีก ถ้าดินเหลืออีกก็ขยับขยายไปจนถึงมะพร้าวต้นที่ 1 ที่ 2 ฝั่งขวามือนั่นนะคะ นับจากซ้ายไปขวาค่ะ ก็คงจะต้องถึงนู่นแหละ ถึงไม้ ถึงพุ่มหญ้านั่นแหละค่ะ เนาะ อ่ะ น้องใบเตยมาแล้ว เดี๋ยวให้ใบเตยถ่ายเทก่อน ได้เวลาพักเที่ยงแล้วค่ะ เราจะแวะพัก 1 ชั่วโมง แล้วพักบ่ายเราค่อยมาเจอกันสำหรับการทำงานของทีมงานเรืองแสงนะคะ ทุกคนคะ วันนี้ก็วิ่งดินได้เปิดบ่อใหม่ด้วยนะ โอเค เอากล้องมาแล้ว หัวหน้าจร๊ยพาทีมงานเปิดบ่อใหม่ค่ะ ก็จะได้ดินสวยปนเหนียวมาอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ มาเรื่อยๆ เอามา มา มา มาเลย มาเลย โอเค ได้ละ ได้ละ โอเคค่ะ พักเที่ยงครับ ตอนบ่ายเจอกันค่ะ อันนี้ทีมงานรถก่อสร้าง อันนี้น้องก้องนะคะทุกคนค่ะ นะ ถ้าหน้าร้านว่างไม่ได้ส่งของก็จะมาวิ่งช่วย แต่ถ้าหายไปก็แสดงว่าไปส่งของ ไปส่งอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะทุกคนค่ะ ปล่อยไปเยอะก็เคลียร์หน้างานไว้ก่อน ตากแดดไว้ก่อน ดินนี้น่าจะเหมือนจะแห้งเร็วนะคะ มันไม่ได้หมาดแบบ มันไม่ได้เปียกแบบเปียกแรงนะ มันแค่หมาดๆชุ่มๆแบบนิดหน่อยค่ะ ตากไว้สักหนึ่งแดดก็โอเคเลยแหละค่ะ ทุกคนค่ะ เข้าออกได้สบายเลยแหละ หัวหน้าน่าจะมาพร้อมๆกันกับคุณคงโคย เหลือทะเลซ่ากับคุณคงโคยนะคะ ยังไม่เข้ามา เดี๋ยวเราก็คอยก่อนเนาะ อีกสองท่าน นี่ทะเลซ่ามาถึงละ ทะเลซ่าต้องอยู่ตรงนี้ ทะเลซ่าเข้ามาแล้วค่ะ ทีนี้ก็เหลือคุณคงโคย หัวหน้าก็จะมาพร้อมกับคุณคงโคยค่ะ เราจะไปทานข้าวกัน แต่ไม่รู้ว่าจะไปทานที่ไหนนะ ไม่รู้หัวหน้าอยากกินอะไรหรือเปล่า มาแล้ว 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 อุ๊ย เอ๊ะ ฉีกตั๋วก่อนนะคะ กินข้าวเด้อ <laughs> ไปเยอะ โอเค ไป ก็ถือว่าไม่ติดกระบะเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ได้รถไถคันใหญ่ก็จะช่วยเบาแรงไปได้อีกนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ นี่ป๋าเป็นผู้รับหน้าที่สายดัน ป๋าเย้ยของเรา เราก็จะได้พักเที่ยง ป๋าเย้ยน่าจะไปพร้อมกับคุณคงโคยนะ ไปพักเที่ยงพร้อมๆกันกับคุณคงโคย หลานชายของป๋าเย้ยค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้เราก็จะชมป๋าเย้ยสายดันไปก่อนนะคะ คอยหัวหน้า เดี๋ยวหัวหน้าก็มา เดี๋ยวเราจะทักทายหัวหน้าสักหน่อยเนาะ คุณคงคอยมาแล้วค่ะ ป้าด คงคอยคือใส่มาหลายแถงวันเนี่ย โอ้ ก็นะ ใส่ตามกระบะครับ งานนี้ใส่ตามกระบะแล้วครับ เที่ยวนี้ ปาติโต ใส่ตามกระบะเลย อีหยังอะล่ะ ยายห่อข้าวให้ คือว่ายายห่อข้าวให้ ยายเฮ็ดหยัง ยายไปได้หยังมาห่อข้าวให้ ยายไปได้หยัง
อยู่งานไหนนั่งไง
โอ้ ยายไป โอ้ แม่นมา อ๋อ ก็เลยเอามาฝากลูก โอ้ พ่อใหญ่เทือดเด้นี่เป็นคนสั่งนี่ ยายเอาไปฝากลูก ไปยายกินข้าวกับหนูนี่
ไปเนี่ยเฮ้ย
ไปยายกินข้าวนี่แหละ นี่เยอะแยะ เต่า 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 เต่า
เดิก
เต่า
มึงไม่หยุดเดิก
เอาเต่าไปนำ เอาเต่าไปนำ เต่า แล้วบอกว่าสิเอาไป แล้วสิเอาไป
ลืมหัว
โอ้ย มีการขี่รถไปเว้านำเกาะไป เดี๋ยวเอาตอนเที่ยงก่อนเพิ่นว่า <laughs> เอาจะเอาไปปล่อยอยู่สระเพิ่นหั่นน่ะ
เด้อหนู
<laughs>
เขา ทัดเด้อหนู ทัดได้หนู 3-4 กิโล ทัดมันโดนโล พอตะแกเคยแล้วก็โยนทะเลตรงนี้เฮ้ย เลตรงสระเถอะ นี่โยนทะเลตรงสระ
อุ่น ป้าเยยเอาไปปล่อยสระแล้วทุกคน อ้าว มากินข้าวกับหัวหน้าจรอยค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย
หัวยังไงบุ
เอียงหัวปลาทอด โอ้ โอ้ย หัวปลาใหญ่ๆ อยู่เด้ล่ะ
ปลาตลาดเลย
เออ แต่นะ น้ำจิ้มแจ่วมาพร้อม มีไก่ มีไก่ พ่อเอ มีไก่อยู่ในอันนั้น ในลังรถ ในลัง
เอา มีน้ำพริกด้วย
โอ้ มีน้ำพริกด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณยายเด้อค่ะเด้อ ยายอยู่หมั่นขวัญยืน ถืกหวย ถืกรวยเบอร์เด้อยายเด้อ คนน่ะ ห่อข้าวให้ลูกให้หลาน <laughs> ยันลูกหลานอดข้าว เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ